ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่ให้ความรู้ในส่วนของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็อื่นกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่พรบอย่างเดียวก็มีกฎหมายทั้งแรงงานด้วยที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของนโยบายที่จะต้องนำไปใช้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นตัวแทนของบริษัทที่เข้ามาอบรมนะคะ ในส่วนของนโยบายของบริษัทนะคะได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์และก็ตรงตามหลักการของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีศึกษาบ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนแต่พอมาอบรมกับทางอาจารย์แล้วคือเข้าใจหนึ่ง สอง สามทั้งทุกข้อที่เป็นไปตามข้อกำหนดกฎหมายซึ่งบริษัทจะเอานำไปเป็นแนวปฏิบัติแล้วก็นำเสนออนุมัติต่อไปค่ะ ได้รับประโยชน์ก็คือหนึ่งก็คือในมุมมองของตัวของบริษัทนะคะก็คือคือหนึ่งเราก็ได้นโยบายที่ทางท่านอาจารย์แนะนำสองก็คือแนวปฏิบัติที่จะต้องใช้สำหรับพนักงานแล้วก็ของฝ่าย เอช อาร์ เองด้วยนะคะแล้วก็นอกจากฝ่าย เอช อาร์ ก็จะมีฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยก็สามารถจะนำข้อแนะนำหรือว่าที่อาจารย์ให้ค่ะทางของบริษัท consult ที่มาอบรมนะคะไปปรับประยุกต์ใช้ด้วยนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือจากที่เราทำนโยบายแนวปฏิบัติแล้วก็จะสามารถที่จะเอาไป training ให้กับพนักงานในบริษัทได้ด้วยค่ะทำให้คือบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาเรียนในส่วนของโปรแกรมที่เป็นในส่วนของบริหาร เอส เอ็ม อี ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เข้าใจว่าเฉพาะ เอส เอ็ม อี แต่ว่าของเราเป็นบริษัทใช่ไหมคะก็เลยอาจจะไม่ได้ลงทะเบียนแต่เท่าที่เรียนในส่วนของ เอช อาร์ ก็ครอบคลุมนะคะดีมากเลยค่ะก็ สำหรับคนที่ตอนนี้ก็อาจจะหาข้อมูลอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ก็เวลาก็กระชั้นชิดแล้วเรามา อบรมกับสถาบันที่ของ เอช อาร์ Training อันนี้ก็คือเราจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็สามารถที่จะไปทำคู่มือหรือว่าเป็นนโยบายแนวปฏิบัติทุกอย่างที่สามารถจะใช้ทั้งบริษัทแล้วก็ในกลุ่มของบริษัทที่เราติดต่อด้วยคู่ค้าด้วยแล้วก็พนักงานด้วยคือสามารถที่จะใช้ได้ครอบคลุมเลยนะคะก็เชิญชวนนะคะข้อมูลเนื้อหาสาระประโยชน์ครบถ้วนแล้วก็บวกด้วยคุณภาพของอาจารย์ค่ะดีมากเลยค่ะ